สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวสวนของ MARK นะครับ นี่บริเวณภายนอกก็เป็นแบบนี้นะครับ ภายนอกนะครับ ผมก็ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ
สวนแบบ luxury สุด
นี่ สวนแบบ Luxury นะครับ Luxury นะครับนะเดี๋ยวไปดูนะครับภายในสวนของ MARK เป็นอย่างไรบ้างมาเลยครับ โอ้ทางเข้านะครับก็มีอุโมงค์แล้วกันนะเขาเรียกว่าอุโมงค์ตกแต่งนะครับนี่อุ้ยแล้วมีอันนี้อะไร มัน
แรคคูนแรคคูน
นั่งได้ป่ะอันเนี้ยหรือว่าเป็นแค่ขอบรั้ว
อ๋อ เป็นเก้าอี้ครับ
อ๋อเป็นเก้าอี้เฉยๆแล้วก็เลี้ยงเฉพาะแรคคูน
แต่แค่มาใส่ อ่า
ใช่ป่ะ คือไม่เลี้ยงสัตว์อื่นเลย มันจะได้ดูแบบ
เออ
ๆและครูมันมีราคาหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
แล้วราคามันแพงไหม
มันเท่ดีเลย
มันแพงไหม
สองร้อยบวกครับต่อตัว
ฮะ
200บวกต่อตัว
200บวกต่อตัว
ใช
แรคคูน
่
แล้วก็เดินเข้ามานี้ก็เป็นบริเวณน้ำตรงนี้ก็เป็นน้ำพุนะครับน้ำพุทองคำ
อยากได้ของวะโฮและคูณไปปล้นเอา
อ๋อไปปล้นได้เหรอ
มันคัดลอกผลครับ
เข้าใจแล้ว แล้วก็เอ้ยนี่อันนี้คืออันนี้คืออะไรไอ้ต้นที่แบบระยิบระยับเนี่ย
เมื่อวานเราไม่เห็นต้น
เหมือนปะการังเลย
ดอก ดอก
เป็นดอก
ต้นดอกไม้ดอกไม้
ไม้เหรอ อันนี้คือดอกไม้นะครับ
ฟ้าทำอะไรอยู่อะ
รีแลกกำลังรีวิวสวน ไหนชีต้าประทับใจอะไรในสวนแห่งนี้บ้างแล้วว้าวแล้วชีต้าคิดว่าน่าจะเป็น
ไฟแล้วก็ relic
ไฟ แล้วก็อะไรนะ
ไอ้เก้าอี้แล้วก็ relic
เนี่ยเหรอเก้าอี้
เก้าอี้แล้วก็ relic
relic อันไหน
อันขวา อันแล้วก็ raccoon
เนี่ยเหรอ แล้วก็แรคคูนทำไมแรคคูนมันเยอะเหรอ
raccoon มันหายาก
รอ
มาก
มัน
อันนี้ส่วนใคร
สวนพี่มาร์ค
อยากได้
อยากได้เลย <laughs> อยากได้แรคคูนแล้วชีต้ามียังแรคคูน
ไม่มี
ไม่มีเหรออ๋อแล้วนี่ครับบริเวณรั้วเนี่ยก็จัดสวยงามเป็นไง
เดี๋ยวหามาให้
แล้วนี้ล่ะชีต้ามันคืออะไรเนี่ย
Mango ไง
mango อ๋อ นี่ครับก็
เดี๋ยวหามาให้ชีต้าสักตัว
ฮะ
อันนี้พี่เก็บตัวตุ้มๆไว้เฉย เห็นมันอ้วนดีพี่ก็เลยเก็บไว้
โอเคก็ประมาณนี้เนาะแล้วตอนนี้ก็เป็นเสาบ้านนี่เขาเรียกว่าเหมือนเสาปูนเลยเนี่ยก็แต่งเหมือนแนวสไตล์แบบว่าโรมันอะแนวแบบ โรมันสมัยก่อนอะไรเงี้ยแบบ นักรบอะไรเงี้ย อะไรอย่างงี้ป่ะ ฮะไม่รู้ <laughs> พูดผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เนี่ยนะเสาหัวมุมบ้านอะ
แท่งศิลาเหรอ
แท่งศิลาอะไรเงี้ย เนี่ยมันก็เป็นธงแบบว่าธงแห่งสงครามเนี่ยเห็นป่ะ ประมาณนี้ ไม่รู้ว่าพูดถูก ไม่รู้ว่ามันพูดผิดพูดถูกหรือเปล่า ก็ประมาณนี้นะฮะ
เอ๊ะคนข้างหลังนี่ขิงยังเลยเนี่ยนี่ดูนี่
ฮะ นี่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 
นี่ไอ้คนข้างหลังขิงนี่
นี่นี่นี่ นี่ ใครมีอะไรที่อยากจะขิงหน่อยครับเนี่ยครับขิงนะครับเนี่ย
นี่ไอ้คนข้างหลังนี่ขิงนี่ขิงนี่ดูดูนี่ดูนี่คนข้างหลังขิงนี่
นี่ นะ นี่ขิงเหรอครับนี่ต้องเจอแบบนี้นะครับ
วันนั้นมันเล็กจังเลยอ่ะทำไมบำบุนี่นี่เดี๋ยวเจอนี่
นี่เดี๋ยวดูครับ ขิงดูดิเนี่ยดูมาดูเนี่ยเขากำลังขิงกันอยู่ <laughs> นี่เดี๋ยวนะ นี่เขากำลังขิงกันอยู่นี่ เฮ้ยนั่นอะไรมาเนี่ย โนอานี่ของที่อยากจะขิงนี่เป็นไง ครับเป็นไง นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสวนของพี่ MARK แล้วก็ ใครมีอะไรอยากจะขิงหรือว่าโชว์นะครับแบบว่าอยากโชว์นะครับหรือว่าอยากจะเอามาแบ่งปันดีกว่าเรียกว่าแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับหลายๆคนนะครับก็สามารถ ให้ผมมารีวิวให้ได้นะครับแล้วก็ มาชมสวนของทุกคนได้เดี๋ยวกดไลค์ก่อนนะครับนี่นะครับกดไลค์นะใครที่อยู่ในเซิร์ฟกดไลค์ให้ ด้วยนะครับกดไลค์ให้ของ MARK ด้วยโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับสวนของ MARK นะครับแนวสไตล์แบบนี้นะครับใครที่เคยแต่งหรือว่าสไตล์คล้ายๆกันนะก็สามารถพูดคุยกันได้และใครมี การตกแต่งแบบแปลกใหม่นะครับหูยอันนั้นเป็นทานดอกทานตะวัน สวยนะเนี่ยสีเหลืองเนี่ยกระจายกระจาย เนี่ยอันนี้สวยอยู่
อืม
ชมพู
คือผมไม่ได้แต่งไว้สวยผมแต่งไว้เล่นๆเฉย
ก็ถือว่าสวยอยู่ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับเพื่อนๆ